Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ 30,000 Subscriber ไปกันเลย
สงครามครั้งนี้นะครับไม่ได้เป็นแค่สงครามแค่วาฬตัวเดียวเท่านั้น แต่มีวาฬจำนวนเยอะแยะมากมายที่เข้ามาเก็บ Shiba Inu และสงครามนี้ บ่งบอกถึงอะไร นะครับและคนที่ อยู่รอด คือคนแบบไหน ซึ่งท่านก็รู้อยู่แล้ว ฉะนั้นวันนี้เราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปรับชม หลังคลิปนี้กันนะครับด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับวันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารนะครับเกี่ยวกับวาฬต่างๆนะครับเดิมทีนะครับในครั้งล่าสุดนะครับณปลายเดือนพฤศจิกายนวาฬมีการซื้อโทเค็นนะครับก็มีการเพิ่มมูลค่าโทเค็นประมาณ38ล้านดอลลาร์นะครับตอนนี้วาฬหน้าใหม่ก็ได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับและก็ที่กระเป๋าที่ใหญ่ที่สุดและชัดเจนที่สุดที่มีการอัปเดตนะครับณแหล่งข่าวประมาณ 850,000 ล้านนะครับในขณะที่ชิบะมีการสูญเสียราคาถึง 5% นะครับและ มูลค่าก่อน หน้านี้ประมาณ15ชั่วโมงนะครับโทเค็นก็มีการปรับเพิ่มมาที่ 0.044 ตัวนะครับ48 ดอลลาร์นะครับแต่โชคไม่ดีที่ราคา โดนทำลายลงไปนะครับจนทำให้ ไม่สามารถที่จะผลักดันดังกล่าวหรือกระตุ้นราคาชิบะให้กลับขึ้นมาได้ฉะนั้น แนวต้านครั้งนี้นะครับเป็นที่ครั้งที่สำคัญคือ 0.04 ตัว 46 ดอลลาร์นะครับและตอนนี้วาฬก็มีการถือโทเค็นมากขึ้นนะครับและการอัปเดตล่าสุดการถือโทเค็นมูลค่าประมาณ 2.3 พันล้านดอลลาร์ในขณะนี้ที่ก่อนนี้มีเพียงประมาณแค่ 1.8 พันล้านดอลลาร์เท่านั้นก็เห็นการเพิ่มขึ้นของวาฬเป็นจำนวนมากฉะนั้นสิ่งนี้ต้องระวังให้ดีนะครับในตัวข่าวเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้นะครับกลายเป็นกองทัพวาฬแล้วนะครับที่เข้ามาครอบครองชิบะ ส่วนใหญ่ ที่ผมเห็นในคลิปของผมนะแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับบนกด2ไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมีปัญหาเมื่อไหร่จะพุ่งสักที ผมบอกแล้วนะครับว่าเหรียญนี้มีมูลค่ามหาศาล ฉะนั้นคนที่เก็บเขาก็หวังแล้วนะครับว่าจะเพิ่มพอร์ตการลงทุนของเขา ฉะนั้นคุณจะไปสู้กับเขาคุณทำได้อย่างเดียวคือโฮไว้นะครับถ้าเกิดคุณจะไปเล่นสั้นคุณต้อง วัดและใจกล้าได้กล้าเสียพอที่จะแมนพอว่า สิ่งที่คุณตัดสินใจคุณไม่โทษคนอื่นและเล่นฟิวเจอร์ด้วยนะครับคุณต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณมาแบบเสี่ยงแบบนี้ คุณจะชนะแบบนี้คุณไม่มีทางชนะครบทุกไม้นะครับไม่มีทางชนะครบทุกโอกาสนะครับในการลงทุนฉะนั้น คนเก็บยาวเนี่ยได้เปรียบมากๆนะครับฉะนั้นอัปเดตล่าสุดนะครับอุปทานทั้งหมดตอนนี้นะครับตั้งแต่ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับที่38ล้านเนี่ยนะครับที่วาฬเนี่ยเข้ามาเก็บถึง38ล้านนะครับทั้งหมด ตอนนั้นนะอุปทานมีทั้งหมด42นะครับตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเป็น 72% นะครับซึ่งข้อมูลอันนี้ อาจจะผิดพลาดได้ นะครับผมต้องบอกนะว่าอาจจะผิดพลาดได้แล้วจะมาค่อยๆอัปเดตกันทีละหลายคลิปนะครับเพราะบางทีเนี่ย มันก็ให้ค่าเกินจริงด้วยนะครับแล้วก็เป็น fake news ก็ต้องค่อยๆทำกันเพราะว่าช่องของเรานะครับก็จะทำแล้วก็ติดตามข่าวรายวันนะครับก็อาจจะไม่ได้ข้อมูลที่ตรงเป๊ะและละเอียดนะครับอย่างที่ทุกคนต้องการว่าเอ้ยข้อมูลนี้มันไม่ดีข้อมูลนี้มันไม่ตรงนะครับฉะนั้นเรามาตามข่าวแล้วเดี๋ยวผิด ว่ายังไงครับเดี๋ยวค่อยไปแก้กันอีกที โอเคละนะครับฉะนั้น แนว ที่จะฟันฝ่าของชิบะได้ที่จะเป็นตลาดกระทิงตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 0.04 ตัว 75 นะครับและ 54 ประมาณนี้นะครับที่จะพอที่จะขึ้นไปและทำให้ราคาเนี่ยมันมี flexible นะครับคือมีแรงยืดหยุ่นที่จะไปต่อได้เนี่ย นะครับมันก็ต้อง รอนะครับ นั้นตอนนี้ไม่หมูละไม่ง่ายแล้วนะครับถ้าคุณจะทำตามวาฬอย่างทฤษฎีของคุณก็แล้วแต่นะครับส่วนตัวผมก็ ให้คุณระวังหน่อยละกันนะเพราะบางทีเนี่ย ไอทีมันจะไม่ขึ้นมันก็ไม่ขึ้นนะครับพอคุณไปทำตามสถิติก็คือมีการเทขายตามจำนวนที่มันลดราคาไปมันก็ทำไม่ได้ทุกครั้งนะครับงั้นใครที่จะเป็นผู้ชนะตรงนี้คือโฮนะครับกับวาฬเท่านั้นที่จะเป็นผู้ชนะเอาละนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มเราคือ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ ชื่อนี้นะครับก็ลองทักเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับเรามีกลุ่ม Shiba Inu เฉพาะด้วยทักเข้ามาที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR Code ให้สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางเลยและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มนะครับ และสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ